สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมา แจกเกม แก๊งสตาเวกัส นะครับ เวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยครับผมเมื่อกดแล้วนะครับไปชมคลิปกันเลยดีกว่า โอเคครับผมทุกคน ก็ สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมี สิ่งหลายอย่างนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับอย่างเช่นเกี่ยวกับ พวกเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้นะครับผม พวกอาวุธ ปืนพวกรถอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคเราจะมาดูอีเวนต์ใหม่กันเลยนะครับก็จะเป็น นี่ครับผมอีเวนต์หนีปีศาจนะทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มีUFO ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีอยู่แล้วหรืออะไรนะครับผม โอเคงั้นเราไป ดูภาพในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเรียบร้อยนะครับผม โอเคก็ จะประมาณนี้เลยนะครับผมต่อไปก็ หลายๆคนอาจจะงงนะครับว่า พี่ครับพี่ครับ กดตรงมือแล้วมันไม่มีร้านค้าให้ครับจะซื้อของยังไง ทุกคนน่าจะเห็นนะครับตรง ชุดเกราะนะฮะ เนี่ยตรงนี้เลยเดี๋ยวผมซูมให้นี่ตรงนี้นั่นแหละครับให้กดไปเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะ ก็เงินก็จะเยอะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน มีของหลายอย่างครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนให้ทุกคนก็ลองไปเล่นกันเอาเองนะครับผมส่วนผมก็จะรีวิวแบบ คร่าวๆนะครับผมแบบคร่าวๆเลย โอเค ส่วนตัวนะครับผมชอบ รถพวกนีออนพวกนี้นะครับผม ไม่รู้เป็นไรนะครับแต่ผมชอบนะพวกนี้ โอเค ไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โคตรเท่เลย เว้ย แล้วก็มันมีระเบิดหนึ่งอะทุกคนอ้าวเชี่ยควันขึ้นเลย ควันขึ้นเลยทุกคน
สวัสดีค่ะนันโนนะคะ